สวัสดีค่ะ วันนี้มาส่งนักเรียนเห็นดอกไม้สวยๆเลยถ่ายรูปมาฝากค่ะ สวยจริงๆ ไปบอกคุณครูมารับน้องไปดิ ดอกไม้สวยค่ะ สวยมากๆเลย ดอกไม้สวย ยายเพิ่ม ยายเพิ่มมานี้ เรียกมารับลูกศิษย์ด้วย ลูกศิษย์ไม่ลงจากรถ ลูกศิษย์นี่หนึ่งอาทิตย์เรียนวันเดียวสวัสดีค่ะ เขาต้องให้ครูไปเอาใจ รองเท้าอยู่บนรถนั่นแหละใส่รองเท้ามาด้วย อุ้ยดอกไม้สวย โรงเรียนแม่ปุ๊ดอกไม้สวยจังเลย
จำได้อยู่ใน
หืม มัวแต่เดินดูดอกไม้ค่ะ ดอกไม้ค่ะ สวัสดีค่ะ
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 จากที่โจลอย
กำลังไปรับอยู่ โอ้ยมาดูแม่ครัวได้อะไรวันนี้
วันนี้ทำก๋วยจั๊บ
นักเรียนเขาหนึ่งอาทิตย์เขาเรียนวันเดียวพอ
เนื้อดีแล้ว
จะได้จบเร็ว
จะได้ไม่ต้องมีคนนึง
เหรอ
จะได้ไม่ต้องเหนื่อย
เนอะที่นอนมันอยู่นี่แล้วไงก็เลย
ก็เหมือนกันที่นอนเขาเดือนหนึ่งสักสองครั้ง
ล่อเขานี่ล่อว่ามาเอากระเป๋ามาเอาที่นอนก็จะไม่มาอีก ก็จะเที่ยงอยู่นั่นนะ อู้แม่ครัวสบายแท้อุ้ยมีตัวน้อยด้วย
แต่ลูก
เออตัวน้อยด้วย ตัวน้อยโลนเลยนี่ ตัวน้อยนี่ โลนซ่าเลยจ๊ะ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 ไม่สบายเหรอคะ
มันไม่สบาย
เออหนูไม่สบาย หนูผมหายไปไหนหมด หนูไม่สบายเหรอครับ มาดูแม่ครัวทำอาหารให้นักเรียนค่ะ วันนี้ต้มอะไรอ๋อทำอะไรนะอ๋อทำก๋วยจั๊บอู้ออกัสอร่อยอีกแล้วออกัสเขาอร่อยอีกแล้วออกัสอร่อยนี่มาชมครัว
หกใบนะ
มาดูครัวที่ศูนย์พัฒนาเด็กค่ะ ดูแม่ครัวเขาก็น่ารักนะคะ
บ๊ายบาย
แม่ครัวน่ารัก แม่ครัวก็น่ารัก แม่ครัวคนที่สองก็น่ารัก โอ้แม่บ้านวันนี้แม่บ้านเหรอคะอันนี้แม่บ้าน
กระเป๋าอยู่ข้างใน มามาลูกมา มาเอากันมา นี่ลูกหมาอยู่นี่
นี่มาดูลูกหมาแล้วนี่ มาดูลูกหมาแล้วหนูโอ้นั่น นั่นไง
ลูกหมาน่ะเห็นไหม ไป
ดูลูกหมาไป เดี๋ยวแม่ปุ๊พาไปดูลูกหมาไปยายดูเมื่อกี้เองไปจับไปลูบหัวให้มันเออคืนนี้ไปสวดมนต์กับยายยายอีกเนาะอ่ะถอดรองเท้าก่อนถอดรองเท้า เออใครเป็นคนขับ พี่ดีหรือออกัสล่ะหึพี่ดีหรือออกัสเออโยเจ็บนี่ดูแค่นี้นะไปไปเดินตามแม่ปุ๊ไป ตามแม่ปุ๊ไป แม่ปุ๊ไปทางนี้ไปทางไหนคะ ไปทางนี้ค่ะ
มาลูกมา
ไป
ไปดูสิเพื่อนมากี่คนละ